Visual Merchandiser แล้ว หลายคนอาจจะคิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพเฉพาะ สำหรับกลุ่มคนที่มีหน้าที่ดูแลการจัดสินค้าภายในร้านเพื่อสร้างความสวยงามและดึงดูด ผู้ มาซื้อของช้อปปิ้งในร้าน แต่จริงๆแล้วอ่ะอาชีพนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นก็คือนอกจากที่เราจะดูเฉพาะความสวยงาม ความสวยงามทางด้านแฟชั่น ความสวยงามทางศิลปะแล้ว เรายังต้องดูถึงการ drive sale การสร้างยอดขาย การสร้าง motivation ให้กับลูกค้าด้วย คือใน way ของ H&M แล้วเนี่ย วิธีการทำงานของเรา เราจะมีplan มาจากต่างประเทศคือ Headquarter Office ฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ย เราไม่สามารถทำงานได้ตามแผนของเรา 100%จากที่เราคิดเอง ฉะนั้นเราได้วิธีการ get idea จากการนำไอเดียจากที่ทางHead Office เป็นคนส่งไอเดียให้เรามา ฉะนั้นเราเป็นคนจัดงานแล้วก็ทำงานตาม plan การทำงานที่ Head Office วางระบบมาเป็นปีๆไป ฉะนั้นใน way ของ H&M เนี่ยฮะ มันอาจจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นซะทีเดียว แต่เราก็มี way ในการทำงานของเราที่มีความแตกต่าง แล้วก็เป็นแบรนด์ที่พูดได้เลยว่า การจัดร้านเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างยอดขายให้กับตัวแบรนด์ด้วยเช่นกันครับ